You better love me again. You better love me again.
โอเคครับก็กราบสวัสดีไปยังพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตออนไลน์ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Hiano OK นะครับผมแล้ว Hiano อยู่กับเว็บ uplay เจ็ดแปดเก้า เป็นเว็บเดิมเว็บเดียวที่ Hiano เล่นเป็น ประจำนะครับผมและตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาของ Lucky Time ในรอบ สิบโมงเช้านะ ก็วันนี้เฮียจะมา จัดเกมอาแปะ Caishen Wins กันแล้วกันนะครับผมก็พอดีมี คนดูนะครับผมก็ request เข้ามาว่าอยากให้เฮียมาตบแปะนะก็ไม่ได้เล่นมานาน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 มากแล้วนะก็วันนี้ก็จะมาจัดให้นะครับผมด้วยทุน สามร้อยกว่าบาทจะรอดหรือร่วง ยังไงก็ ฝากไปติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมไปลุย มาครับนี่ครับอันนี้สี่ร้อยหกสิบแปดร้อยผมเล่นได้รอบที่แล้วนะทุนสามสามแปดเบสสี่ แล้วก็ตามเทคนิคครับ หมุน auto สิบรอบนะก็วันนี้ก็จะมาใช้เทคนิคซื้อนะครับถ้าซื้อไม่รอดก็ปั่นนะก็ <laughs> เกมแปะนี่ ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามันแบบมันมีเสียงดวงอะ่ะคือถ้าเรา ซื้อแล้วบางเอ้ยถ้ามันเข้าฟรีแล้วบางทีเราอาจจะไม่ได้เล่นนะ ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วเฮียก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับคลิปกับช่องของเฮียด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เฮียทำคลิปต่อๆไปนะแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากเข้าร่วมกลุ่ม Lucky Time ของเฮียนะครับผมเดี๋ยวเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับผมก็ add กันเข้ามาได้นะครับผมฟรีไม่มีค่าสมัครนะครับผม ไปลุยกันครับ รอดก็รอดไม่รอดก็ตัวใครตัวมันนะ โอ้โห แต่ส่วนใหญ่จะไม่รอดนะ ส่วนใหญ่รอดเปล่าปกติเฮียไม่ค่อยได้เล่นนะเกมที่แบบมันมีเสียงดวงอย่างคีโออาแปะอะไรพวกเนี้ยจะไม่ค่อยนานๆที่จะเล่นนะถามว่าเล่นไหมก็มีเล่นบ้างนะแต่ว่าจะเล่นไม่บ่อยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวลองซื้อสักไม้ไหมอุ่นเครื่องไหม นะ ว่าปะคนดู อ่ะ warm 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 ก่อนแล้วกันสักไม้หนึ่งนะ bet สี่บาทนี่ลงทุนสองร้อยนะครับผม บางเกมก็สามร้อยนะ อย่าง อุ้ย ตอนนี้ในกลุ่มเดือดมากนะในรอบเช้านะกลุ่ม Lucky Time เดือดมากเลย แปดคูณแปดครับปกติครับเราไม่เอานะครับแปดคูณแปดเดี๋ยวเราจะไปที่ สิบคูณสิบไหมโอเคตัวคูณผ่านแล้ว รอบหมุน เอาเราหมุนผ่านว่ะโอเคเดี๋ยวลอง test กันที่สิบคูณสิบกันแล้วกันนะ มา ลงทุนสองร้อย จะได้สองพันหรือว่าสองบาทนะ <laughs> อุ้ย โอ้โหแม่งฉาบไม่มาแถวแรกว่ะมาดู ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าเทคนิคพวกนี้มันไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ ทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะครับคุณดูนะ แล้วก็คลิปนี้ก็สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะไม่ได้แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามนะครับผมก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะ โอ้ยเมกะมาแล้วว่ะ รางวัลก้อนโต ร้อยสิบหกบาทเมื่อกี้นี้ เหลือเจ็ดรอบหมุนยังไงกำไรก็มานะครับยังไงมีกำไรแน่นอนนะผมคิดว่านะ เออมาดิ มาอีกแล้วเจตัวแพงมาหน่อยดิตัวแพงประทงบรรทัดซองดงซองแดง กึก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 ชิงชงชิงฉาบอาแปะนอน โอ้โหเฮ้ย งามไส้แล้วคนดูโอ้โหวายมายังไม่ได้อะเออบรรทัดได้สามตัวเค รอบสุดท้าย เคว้าวคนดูขาดวะ ขาดไปสิบสองบาทยัดเค อืมเอาอีกสักรอบแล้วกันนะ คาใจอ่ะคุณดูผมคาใจนะ อันนี้ผมจะไม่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 หมุนตัวฟรีนะหมุนแต่ตัวคูณนะเอาสักแปดคูณ เออได้ส่งในสิบสองได้อยู่อีกอีกสักอีกสักหน่อย เฮ้ยโอเคเอาแปดคูณสิบสองนะเรามาดู ตัวคูณสิบสองหมุนฟรีแปดรอบเมื่อกี้ถ้าผมขึ้นไปหมุน ไปหมุนตัวฟรียังไงผมว่าไม่ได้เล่นแน่นอนนะเอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน ถ้าไม่ได้ยังไงผมจะกลับไปแปดคูณแปดแล้วนะ <laughs> ผมว่าแปดคูณแปดแม่งดีสุดแล้ว ไม่เสี่ยงด้วยนะ แค่ลุ้นว่ามันจะเกลือหรือไม่เกลือแค่นั้นนะ ทองแดงไม่มาวะ อู้ตัวคิวสวย โอ้ไม่น่าจะรอดนะผมว่า โดนอีกแล้วนะ โดนว่ะคนดูอันนี้โดนหนักด้วยเจ็บด้วย อุ้ยแปดคูณสิบสองเจ็บจัดเลยแม่งไม่มีตังค์ซื้อปั่นเอาก็ได้วะ พันรอบนะพันรอบ มาดูครับว่าจะได้ฟรี เกมหรือเปล่านะ แต่ผมว่า มันน่าจะเข้าแหละเพราะว่าอุ้ย เอสวยได้วายด้วยเอาประทัดชิงฉาบเค เออได้เจทุย เกมได้น้อยอ่ะผ่าน คิวเปลี่ยนเป็น อู้สามตัว เคสวย อู คิว เอ ป่ะ เปลี่ยนแบบนี้มันลุ้นยากนิดนึงนะครับคุณดูนะ ดูทรงแล้วผมว่า รอดยากว่ะผมเนี่ย ยี่สิบรอบแล้วยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยว่ะ ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากให้ผมเล่นเกมไหนก็ request กันเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวผมว่างแล้วผมจะจัดให้เลยนะ ขอมาได้เลยครับไม่ต้องกลัว คอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้นะครับผมหรือว่าจะ add ไลน์แล้วก็พิมพ์มาขอก็ได้นะ ผมพูดคุยง่ายเป็นกันเองนะ อย่าขออย่างเดียวขอตังค์นะ <laughs> โอ้ย เคได้สิบได้เคต่อว่าแถวสามอุ้ยซองแดงยัดเท่ อุ้ยเค เสียดายไม่แม่งทำไมไม่เข้าในฟรีมาแบบเนี้ย อือหืออ่ะต่อชีวิตได้อีกหน่อยนะครับผม โอ้ย โอ้โห โอ้โหประทัดเอแถวแรกมาดิไม่มาอีก ปลาไม่มาปลานี่มายากอยู่นะ เฮ้ย ต่อชีวิต ผมไม่ได้ เคสวย ได้วายนะครับได้วายแต่จะอะไรต่อก็แค่นั้นเองได้วาย ยากอีกแล้วมันมาหน้าแบบเนี้ย scatter มา บกบก เรียบไม่ได้อะไรเลย อื้อหือ อื้อหือ เอ เฮ้ยทองแดงสวย ได้สามเคต่อ โอ้โห อะไรครับเนี่ย มาดิ มาดิ มาดิสิบมาดิ โอ้โหไม่มาได้แค่เออต่อชีวิตหน่อยต่อชีวิต ห้าสิบรอบแล้วนะฟรียังไม่เข้าเลยนะครับผม โอเคสวย เป็นเป็น ปลา ปลากระป๋องเลยแบบนี้ ได้คิวปลาแถวแรก A สวยได้ Y ได้ชาบ ได้โอ้โหได้ A ว่ะเสียดาย Y มากเลย ประทัด โอ้โห นี่แหละครับสายปั่นนะสายปั่นก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับผมถ้าเป็นสายซื้อก็อัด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 แป๊บเดียวจบ <laughs> เลิก แต่สายปั่นมันต้องใช้เวลาแบบนี้นะ คือเกมพวกนี้มันต้องสู้นะครับผมต้องใช้ใจสู้นะ แล้วก็เทคนิคด้วยนะไม่ใช่กดมั่วกดซั่วนี่ล่วงหมดนะ ดูช่วงเวลาด้วย ชาร์ปไม่มา ชาร์ปไม่มา แปะไม่นอนแปะไม่ง่วง เออเคเจสวยชาร์ปแถวสาม มันต้องอย่างนั้น โอ้โห ปลา เค เปลี่ยนเป็น สิงโตจบแล้ว โอ้ฟรี ฟรีเกมไม่เข้าจริงๆนะเนี่ย แต่มันก็ไม่ได้เกมมันก็ไม่ได้แข็งมากนะครับมันก็จ่ายเราเรื่อยๆนะดูดิ มันก็ขึ้นลงร้อยกว่าสองร้อยขนาดนี้แต่ว่าถือว่าเรายังขาดทุนอยู่นะเพราะเราพกทุนมาสามร้อยกว่าๆมันก็มันก็ยังขาดทุนอยู่แหละนะ ประทัดสวย คิวแถวแรกโอ้โหไม่มาว่ะ โอ้โห scatter เออมาวะสักทีมา ผมขอแปดคูณแปดดีกว่ามั้งนะแปดคูณแปดเลยนะอย่างที่ผมเคยบอกไว้นะถ้า ผมลองสิบคูณสิบ สิบสองคูณแปดแล้วไม่เข้าผมก็ว่าแปดคูณแปดนี่แหละดีสุดแล้ว แต่ว่ามันเริ่มจะไม่ดีแล้วนะเฮ้ยฟรีในฟรีไปดิ ฟรีในฟรีไปดิ ไม่มาเท่ ว่าวไปแล้วสี่รอบนะรอบที่ห้าไม่ว่าวนะเค ปลาแถวแรกไม่มา เค คิวได้ฉาบเออได้ฉาบโอเค โอ้ย มันก็มันก็ได้เลยฮะมันก็ได้แหละของฟรีมันเข้าฟรีมันก็ได้แหละแต่มันก็ไม่คุ้มกับที่เราปั่นไปนั่งเยอะนะ K J ชาร์ปสวย มาดิ มาดิได้อยู่ได้อยู่ ไม่น่าเกลียดนะของฟรีไม่น่าเกลียดของซื้อนี่น่าเกลียดมากเลย ประทัด เปลี่ยนเป็น K โอ้เปลี่ยนเป็น J ว่ะโอ้ J สามไม่ล่วงนะ J อีกแล้ว เปลี่ยนเป็น A A หมดแล้ว หมดแล้วได้มาสองร้อยสี่สิบหกบาทสำหรับของฟรีถือว่าโอเคนะผมแล้วมีกำไรมานิดหน่อยไม่ไหวไม่ไหวครับอย่างนี้อย่างนี้ขอแบบวัดวัดเลยแล้วกันนะ เบสแปดนะ ไปครับรอบสุดท้ายนะ มันต้องทุ่มอย่างเงี้ยมันต้องทุ่ม โอ้โหมาสักเจ็ดแปดตัวดิ โอ้โหเลยไปหมดเลยว่ะคนดู น่าจะได้แค่สี่นะผมคิดว่ามาตรฐาน อ่ะสี่ตัวจริงๆด้วยฮะโอเคแปดคูณแปดเหมือนเดิมนะไม่เล่นนะไม่เล่นวงล้อ วัดใจไปเลยนะ ถ้าเราเล่นวงล้อโอกาสเป็นศูนย์มันมีนะผมเราเลยเล่นปั่นดีกว่าอย่างน้อยปั่นเราก็ยังมีโอกาสแตกอยู่นะ ถ้าเราเล่นวงล้อนี่ตกดำนี่เราหมดสิทธิ์เลยนะโอกาสแตกไม่มีเลยนะ <laughs> นะครับคุณดูนะก็ทุนน้อยอย่าเสี่ยงดีกว่านะผมเหลือยี่สิบเอ็ดบาทเองไม่พอปั่นหรอกยี่สิบเจ็ดบาทเนี่ย ไปฮะ แตกก็เลิกไม่แตกก็เลิกนะครับผมเพราะว่าไม่น่าจะมีทุนปั่นต่อแล้วแหละ เมื่อกี้ถ้าเลิกก็ได้กำไรประมาณอยู่สักเจ็ดแปดสิบนะ แต่ว่า มันไม่ใช่แนวผมอะเออปลาประทัดดูดิดูดิสี่ร้อยแปดสิบหก เย็ดเข้ มาว่ะคนดูเหลืออีกหกรอบบอกแล้วแปดคูณแปดแม่งมีหัวใจจริงๆเว้ย ที่จริงผมจะเลิกกันนะสองจิตสองใจเลยแบบวัดใจไปเลยผมชอบเสี่ยงอยู่แล้วนะผมชอบวัดอยู่แล้วนะ หกรอบหมุนนะตัวคูณอยู่ที่คูณแปดนะครับ ประทัดสวยฉีกฉาบหมดสิทธิ์แล้วเนี่ย สิบคิวสวย เป็น สองแดงไม่มาแถวสามป่ะ ประทัดไม่มาเปลี่ยนเป็นฉาบอีก โอ้โหจะว่าวนะรอบสุดท้ายแตกหน่อยได้เคสวย โอ้โหเคนี่แบบนี้จบเลย ก็โอเคครับซื้อสี่ร้อยนะได้มาสามร้อยกว่าบาทนะ ก็ จากจะเลิกไม่เลิกนะมาเสี่ยงรอบสุดท้ายก็มีกำไรมาประมาณสี่ร้อยนิดๆนะ ก็ โอเคครับก็เล่นแบบไม่โลภนะก็ขอเลิกเลยแล้วกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้เฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วชอบนะครับเฮียก็ฝากกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเปิดทั้งหมดด้วยนะครับเวลาเฮียลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะแล้วก็วันนี้เฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย Down.